ในยามที่ดวงดาวเคลื่อนคล้อยลมหายใจของฟ้าดินก็เปลี่ยนทิศ เมื่อแสงแห่งบุญบังเกิดทางเดินแห่งโชคลาภก็เริ่มเผยเส้นสาย ใครที่เคยสะดุดก็จักได้ก้าว ใครที่เคยมัวหมองใจจะสว่าง ดวงชะตาที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอนบัดนี้ฟ้าเริ่มเปิด เมฆหมอกเริ่มจางแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า แม้วันคืนจะผันผ่านแต่ฤกษ์ดีจักบังเกิดในห้วงจังหวะของกรรมดีที่สั่งสม และในช่วงเวลานี้เอง เป็นจังหวะแห่งการปลดล็อกชีวิต ปลดพันธนาการแห่งกรรมเก่า เพื่อก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่สดใสยิ่งกว่าเดิม หากคุณกำลังรอคำตอบจากจักรวาล วันนี้จักรวาลมีอะไรจะบอก ขอให้ตั้งจิตให้มั่น ตั้งใจฟังด้วยใจนิ่งๆ แล้วเราจะพาไปรู้กันว่า ดวงชะตาของห้าปีนักษัตรฟ้าเปิดแค่ไหน กี่แรงบุญที่หนุนอยู่ และจะเตรียมตัวอย่างไรให้ดวงพุ่งสุดแรงเกิด ห้าปีนักษัตรฟ้าเปิด ดวงดีแบบเหนือดวง ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคนะ แต่เหมือนมีพลังพิเศษคอยผลักดันให้ ปีนักษัตรแรกได้แก่ปีมะเสง ฟริวเหมือนงูที่ลอกคราบ เก่งสุดๆ ปีนี้มีความสามารถในการปรับตัวสูงมาก เจอปัญหาก็หาทางไหลผ่านได้ตลอด ไม่ติดบ่วง งานเงิน ความรัก โอกาสใหม่ๆ โผล่มาแบบไม่น่าเชื่อ ถ้าอยากทำอะไรใหม่ๆ รีบทำเลยค่ะ ดวงหนุนอยู่แล้ว นักษัตรที่สองได้แก่ปีมะเมีย เหมือนม้าพร้อมออกวิ่งเต็มสปีด ปีนี้เรื่องงานจะมาแรงมาก เป็นปีแห่งการวิ่งเข้าเส้นชัย อะไรที่วางแผนมานาน ปีนี้โอกาสสำเร็จแบบจับต้องได้ อย่าเฉื่อย อย่าผลัดวัน เพราะดวงพามูฟเร็ว สำเร็จเปี้ยง ราศีที่สามได้แก่ นักษัตรปีวอก ลิงปีนี้ฉลาดเป็นพิเศษ อะไรที่ต้องใช้ความคิด แก้ไขเฉพาะหน้า คือมือหนึ่งเลย และทีเด็ดคือโชคลาภทางการเงินมาแบบไม่คาดหวังด้วย เช่น มีคนช่วยเหลือหรือได้เงินก้อนเล็กๆมาเติมเรื่อยๆ นักษัตรที่สี่ได้แก่ปีระกา ไก่ในปีนี้ขยันแล้วจะรวย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่เหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์คุ้มมาก ได้สร้างตัวจริงจัง บางคนอาจมีบ้านมีรถ หรือได้ขยับฐานะไปอีกขั้น ดวงการเงินเปิดสุดๆ มีโอกาสเจอคนช่วย support อีกต่างหาก นักษัตรที่ห้าได้แก่ปีจอ เป็นปีที่มีความจริงใจและความขยันของปีจอ ได้ผลตอบแทนแบบคูณสิบ จะมีโอกาสดีๆผ่านคนใกล้ตัวเช่น เพื่อนร่วมงาน ญาติ หรือคนรู้จัก เก่าๆแนะนำเรื่องดีๆมาให้ เรื่องเงินถ้าใช้ให้ถูกทางจะได้งอกเงยยั่งยืน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดดวงเด็ดๆในทุกๆเดือน และถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ